โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเนี่ย HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นการ์ดตัวละครแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็มีทั้งแบบว่า ได้เก็บการ์ดด้วยนะครับมีเก็บการ์ดก็คือจะเป็นการอัพ patch ใหม่นั่นเองนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับอัพ patch นะครับนี่ก็คือ แผนที่ใหม่นะครับเริ่มเขาดาวแผนที่อะไรเนี่ย multiverse นะครับแผนที่อย่างว่าแผนที่ multiverse เหรอนะครับอ่าเดี๋ยวจะอัพ patch แล้วนะครับน่าจะวันที่เท่าไหร่กิจกรรมนี้มันถึงวันที่ยี่สิบสองน่าจะเป็นยี่สิบสามหรอใช่ไหมแผนที่ใหม่น่าจะมายี่สิบสามไหมหรือยังไง นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแต่ว่านี่แหละเดือนนี้แหละนะครับก็หลายๆคนก็เก็บเพชรกันไว้ด้วยนะครับผมว่าจะเป็นตัวโหดๆมาแหละนะครับเดี๋ยวก็เก็บเก็บเพชรกันไว้ด้วยนะครับผมมาแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรมานะครับในอัพ patch รอบหน้านะครับก็ต้องรอดูไปก่อนนะว่าอันนี้มันมาให้เก็บแล้วนะครับหลายๆคนก็จะเห็นแล้วว่ามันจะอัพ patch แล้วนะครับก็เก็บเพชรกันไปด้วยนะครับผมอืมผมว่ามันต้องมีของที่ดีมาให้สุ่มอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอัพ patch ใหม่ก็มีแจกเพชรบ้างแหละแจกเพชรเติมแล้วได้เติมยี่สิบเก้า สามสิบห้าแล้วซื้อได้พันสองพันเพชรก็อันนั้นก็ว่าไปอย่างมันก็มีนะครับแต่ว่า เราก็ควรที่จะเก็บเพชรไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีตัวอะไรมานะครับก็คือเป็นการ์ดใหม่ที่มาก็คือเป็นตัว Evo Pure Mali นั่นเองนะครับความสามารถเป็นความสามารถอะไรเนี่ย เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายตำแหน่ง นะครับที่ยืนอยู่นะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับรับ marble เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างและโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโลกสูงสุดสองขั้นนะครับแล้วก็เป็น เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ายกลับไปยังพื้นที่ของฉันเมื่อไม่แสดงผลเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่า marble แล้วเรียกฝ่ายตรงข้าม กลางๆนะครับการนี้แต่ถ้าอัพ buff ขึ้นมาก็จะโหดขึ้นมาหน่อยเพราะ buff เป็นดูด ดูดสี่ช่องหน้าหลังแล้วก็เป็นเลือดไหลนะครับถ้าอัพ buff มาก็จะโหดขึ้นมาหน่อยสำหรับตัวน้องเพียวมะลินี้นะครับผม ถ้าอัพ buff มาโหดโหดขึ้นเลย อ่าถ้าอัพ buff มาโหดขึ้นนะแต่ว่ามันสำหรับดู skill มันเป็น skill กลางๆนะครับไม่ได้โหดอะไรเลยถ้าเอา skill โดยตัวรวมของมันกลางๆนะครับอืมกลางๆนะครับสำหรับตัวละครที่มาใหม่นะผมแนะนำว่าข้ามดีกว่านะครับถ้าจะทำจริงๆสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเพชรเลยแต่ถ้าใครเป็นสายพวกสะสมก็ก็นั่นแหละนะครับเขาอยากจะสะสมไหมตัวน้องก็ถามว่าสวยดีไหมก็สวยดีแหละนะครับแต่ถ้าคนว่าบอกว่าพี่แบบ ผมจะจะหาตัวโหดเล่นสักตัวตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับยังยังควรที่จะข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็มีตำนานซาโฮนะครับผม แล้วก็อีโวมาลินะครับอีโวซิสชาละวันนะครับก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับในตัวพวกนี้นะครับผมแนะนำว่า ข้ามนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมว่ารออีเวนต์หน้าดีกว่าอีเวนต์หน้าเหมือนเหมือนเหมือนจะมีจี้ภาพจี้หลุดมานะสองจี้น่าทำนะเป็นเจ็ตดูดกับอะไรอ่ะเป็นเป็นเจ็ตป้ายสีกับอะไรอ่ะเป็นเจ็ตป้ายสีกับรองเท้าโล่ drop ทาสีอะไรไม่รู้อ่ะเออน่าทำนะน่าทำนะอีเวนต์จี้อ่ะผมว่าเก็บเก็บเพชรไว้ไปทำอีเวนต์จี้ดีกว่านะครับเวนจี้ดีกว่าเดี๋ยวจี้น่าจะเป็น รอบหน้ามั้ง อืมเพราะอีเวนต์นี้น่าจะยาวปะ ยาวไหมถึงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่ยี่สิบสองอ่ะอีเวนต์นี้ยาวจริงด้วยควบคุมกับอีเวนต์จี้มาเลยแต่จริงๆมันมีภาพหลุดมาแล้วแหละนะครับเวนจี้นะครับมีสองจี้ที่จะมาที่แบบภาพมันหลุดออกมานะครับที่ จี เอ็ม มัน ใส่เข้ามาในตอนแรกแล้วมันก็อัพออกไปนะครับผมอ่าเป็นสองจี้ที่มานะครับผมว่าสองจี้นั้นน่าทำกว่านะครับสำหรับตัวละครผมว่าข้ามไปเลยนะครับแล้วก็มีแจกพวกไอ้นี้เอามาแลกของเหรอสามร้อยเพชรหนึ่งพัน อ่าลูกอมดาวห้าร้อยหินอืมครับโอเคนะครับหลักๆนะครับมีประมาณแค่นี้นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีก อ่ะเหมือนปิด อีโวมะลินะครับผมใช่ไหมอีโวเออเพียวมะลินะครับอีโวเพียวมะลิจะได้อัญมณีด้วยนะบวก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ไม่รู้ นะครับเนี่ย buff มันอ่ะเห็นไหมดูดนะครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูดสีซ่องหน้าหลังนะครับแล้วก็เป็น เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาสห้าสิบนะครับใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลกับฝ่ายตรงข้ามนะครับหนึ่ง turn นะครับผม อืมปิดเพียวมะลิได้สองร้อยมีอะไรมาอีกไหม นี่ไงถ้าสุ่มหาในคืนนี้ก็จะได้อัญมณีนะครับประกายผนึก นินจานะครับผมเออเมื่อก่อสร้างโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันก็ได้อยู่นะครับผม แล้วก็สุ่มแจ็คพอตนะครับก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมในวันที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็มีสุ่มเมกาแจ็คพอตสี่สิบครั้งลุ้นรับวัตถุดิบพวกนี้ มีอะไรน่าสนใจไหม <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรน่าสนใจมีโกยเพชรพิเศษบ้างปะ ยังไม่มีโกยเพชรพิเศษมานะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น รอบหน้าอาจจะมีมั้งอาจจะเป็นอัพ patch แหละช่วงอัพ patch อาจจะมี โกยเพชรพิเศษมาให้นะครับวันที่สิบเจ็ดอะไรเนี่ย รูเล็ตอมดาวรูเล็ตเพชรรูเล็ตทองรูเล็ตเพชรนะครับรูเล็ตเพชรนี่หกโมงถึงห้าทุ่มนะครับโอ้ยเที่ยงคืน หลักๆก็มีประมาณแค่นี้แหละเนาะทุกคนแนะนำว่าอีเวนต์นี้ผมว่าตัวละครนี้ข้ามไปก่อนนะครับผมข้ามไปก่อน เอ้า หลุดเฉย อะไรของมันวะมันอัพอะไรมาอีกเนี่ยเพื่อนฮะ อัพอะไรอะ อัพอะไรวะ อัพอย่างอะ อัพอะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมันเถอะ นะครับ อัพอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ่ะเมื่อกี้ผมว่าผมจะดูอะไรผมลืมเลยอ่ะดูร้านค้าก่อนแป๊บนึง ร้านค้า ร้านค้าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มี costume ซาโฮ กราฟตัวละคร แสงนะครับอืม แสงเอามาแบบนี้ก็ดีหน่อยมีออฟเบิลกับออฟออกก่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนจะแบบเลือก สอง จี นี้ถ้าซื้อจริงๆอะนะ นะครับอืมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกุญแจเล่นๆก่อนดีกว่าปะ อย่ามาล่อนะเพื่อนไม่เอานะเผื่อเปิดแล้วได้องค์ได้เอสมาอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้อะไรไหมไม่ได้ได้อะไรเลย อ๋อ มันให้เป็น เอส แบบนั้นใช่ไหม ก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ ยากนะอีเวนต์เนี้ย ยากอยู่นะ อ้าวหมดแล้วเหรอ แต่ถ้าดวงดีก็อาจจะได้มั้ง เดี๋ยวดูก่อน มันต้องให้หาวัตถุดิบอะไร ชึบชึบชึบ อืม หาวัตถุดิบอะไรของมันวะ หา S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  สี่อัน วัตถุดิบมันแยกกันเลยนี่ อืม ถ้าดวงไม่ดีค่อนข้างยากว่ะแบบเนี้ย ไม่ได้แบบว่าหารวมๆกันมาแล้วเลือกได้ตัวไหน แต่ถามว่าแบบนี้มันก็ดีอีกแบบหนึ่งคือว่าเราก็มีโอกาสที่จะปิดได้ทั้งแทบจะทุกตัวอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นแหละมั้งเออ เพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ได้พวกอื่นด้วย แต่ว่าพวกนี้ผมว่าน่าจะออกยากอะไอ้พวกนี้ อืม ก็แนะนำว่าข้ามนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแล้วผมเดี๋ยวผมจะลองไปหามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าหาได้ยังไงไม่ได้ยังไงก็ ถ้าหาได้ก็เอามารีวิวถ้าแต่ถ้าหาไม่ได้ก็คงไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมเดี๋ยวถ้าหาได้ก็อาจจะรีบลงคลิปให้เลย นะครับผมนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับผมว่าแนะนำว่าให้รออีเวนต์จี้ดีกว่าอีเวนต์จี้ผมว่าน่าหานะครับเดี๋ยวค่อยดู skill อีกทีนึงแล้วกัน แต่ผมว่าน่าน่าน่าหาไว้ นะครับเจ็ดเจ็ดป้ายสีก็โอเคนะผมว่าเจ็ดป้ายสี เจ็ดป้ายสีรองเท้าโล่ดอกทาสีอ่ะอืมเดี๋ยวเราค่อยดู skill อีกทีนึงแล้วกัน นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็แนะนำว่าผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็เก็บเพชรไว้รออัพ patch ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่มีเพชรทำตัวโหดๆกันหรือว่าจี้โหดๆที่จะมานะครับผมโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ